สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผม คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับการตัดเปิดข้างรองทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับเป็นการตัดตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ สังเกตดูว่าหลังใบหูลูกค้าเวลาผมตัดผมก็จะตะแคงนะครับให้มันกินไม่สูงจนเกินไปถ้าเราไม่ตะแคงมันจะกินสูง นะครับหลังใบหู นะครับเราต้องอาดูเราต้องสังเกตเอาสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมที่ยังไม่มีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์นะครับ สำหรับหัวนี้นะครับลูกค้าเซ็ตผมมานะครับค่อนข้างที่จะเหนียวแว็กนะครับ ที่ร้านถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งให้สระเราก็จะไม่ได้สระนะครับเพราะราคามันก็จะแตกต่างกันถ้าตัดอย่างเดียวก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถ้าตัดสระก็ สองร้อยหกสิบนะครับลูกค้าไม่สั่งเราก็ตัดเลยนะครับแต่เวลาเก็บงานนะครับมันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าผมที่เหนียวแล้วก็ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะกางแล้วก็ชี้เนี่ยฮะเวลาเราขึ้นทรงเสร็จมันก็จะดูกางดูพองแบบนี้นะครับเราก็จะมาใช้หวีใหญ่นะครับในการไล่เก็บขอบผมนะครับให้มันเชื่อมหรือว่าให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ นะฮะง่ายๆนะครับแค่เรา ยกลอยๆแล้วก็เล็มปลายผมไม่ต้องกดนะครับเราไล่เก็บขอบผมที่มันดูกลางดูชี้ให้มันดูกลมกลืนแค่นั้นเอง สำหรับการตัดตามสั่งนะครับเบอร์สองเราก็ไม่ได้เก็บงานอะไรมากมายนะครับเก็บขอบผมด้านบนให้มันเชื่อมให้มันดูกลมกลืนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเก็บตรงจรตรงขมับนะครับขอบผมด้านหลังใบหูท้ายทอยนะครับให้มันสั้นหรือว่าให้มันนวลขึ้นแค่นั้นเองไม่ได้ตัดให้มันขาวให้มันนวลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการที่จะตัดสั้นอยู่แล้วเราแค่ไล่ให้มันเป็นกรอบเป็นทรง แล้วดูนวลดูสวยแค่นั้นก็พอนะครับ แค่นี้ท้ายทอยก็จะดูทุยดู slope ดูสวยขึ้นนะครับ ขอบผมด้านบนก็ดูกระชับดูเนียนดูกลมกลืน นะครับถ้าเรา เข้าใจในการใช้อุปกรณ์ทำงานนะครับมันก็ทำให้เราทำงานได้เร็วจบงานได้ไวนะครับ ตรงจรด้านขวาของลูกค้านะครับ ที่เป็นร่องนะครับ จะเป็นแผลเป็นนะครับ ลูกค้าจะเป็นแผลเป็นไม่ได้แหว่งนะครับ มันเป็นแผลเป็นของลูกค้าอยู่แล้ว นะฮะ มันเลยดูเป็นร่องดูขาวอยู่จุดหนึ่งตรงกลางจรพอดีนะครับ หลังจากที่เราเก็บขอบผมด้านบนเสร็จนะครับ ผมก็จะมาเก็บงานนะครับ ตรงจรเราก็เก็บให้มันสั้นลง แล้วก็ไล่ให้มันนวลขึ้น กันให้มันเป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จบงานได้นะครับ ถ้าเราเก็บงานให้มันดูเนียนดูกลมกลืน เป็นทรงง่ายๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ดูไว้เป็นแนวทาง ถ้าเผื่อเจอลูกค้าต้องการทรงแบบนี้ หรือว่าประมาณนี้ เราสามารถนำไปเป็นแนวทาง หรือว่านำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะครับ ขอบผมรังใบหูลูกค้าเห็นไหมครับ ผมก็จะไล่เก็บให้มันสั้นหรือว่าให้มันนวลขึ้น นะฮะ ใช้หวีตักขึ้นแล้วก็ค่อยไล่เก็บเป็นแถวๆ เนี่ยขอบผมนะครับมันจะไม่ตรงนะครับ เห็นว่าถ้าเรากัน ขอบผมนิดหน่อยมันก็ไม่ตรงนะครับ เราต้องเอาขอบผมด้านบนนะครับเป็นไกด์ไลน์นะครับนะฮะ กันจากด้านบนลงมานะครับ ให้มัน ตรงนะครับ มันจะได้ดูตรงดูสวยนะครับนะฮะ แล้วเราก็เก็บส่วนที่มันยาวออกไปนะครับ แล้วก็เก็บให้มันนวลขึ้น ให้มันสั้นลง ให้มันนวล ให้มันดูกลมกลืนแค่นั้นเองนะครับ เราก็จบงานได้เป็นทรงง่ายๆ แค่เราตัดให้มันเป็นกรอบเป็นทรงเฉยๆนะครับ ลูกค้าบางท่านก็มีความชอบหรือว่าความต้องการที่แตกต่างกันนะครับ เราก็ ตัดตามที่ลูกค้าสั่งลูกค้าต้องการก็แล้วกันนะครับ ตรงจรก็เหมือนกันครับ ค่อยๆไล่เก็บตรงไหนที่มันยังไม่เนียนยังไม่นวลนะครับ ใช้หวียกขึ้น เล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆ เก็บงานลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งไปนะครับ ท้ายทอยก็จะดูสโลปขึ้น ดูสวย ดูทุยนะครับ ดูเนียน ดูกระชับ ขนอ่อนลายผมนะครับ เราก็ไถแล้วก็สะบัดนะครับ เก็บ งานให้ลูกค้าให้ดูเนียนดูนวลที่สุด หลังใบหูลูกค้าด้านขวาก็กันให้เป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงเหมือนเดิมนะครับนะฮะด้านนี้เราก็กันเสร็จแล้วเราก็เก็บขอบผมให้มันสั้นหรือให้มันดูนวลดูกลมกลืนขึ้นนะฮะ ง่ายๆนะครับสำหรับทรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ตรงจอนก็ไล่ให้มันบางลงนะครับ ขอบผมด้านหน้าเราก็ไล่ให้มันสั้นหรือว่าให้มันนวลให้มันดูกระชับไม่ดูหนาจนเกินไปนะครับ เวลากันแล้วมันจะได้ดูสวยนะครับ ไม่ใช่เวลาเรากันแล้วขอบผมมันดูหนาดูยาว มันดูทู่เกินไป มันดูไม่พลิ้ว มันดูไม่สวย มันดูไม่นวลนะครับ น้องๆก็ต้องดูให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงไหนที่มันดูแล้วมันไม่สวยเราก็เก็บก็แต่งให้มันดูสวยให้มันดูเนียนดูนวลที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะจบงาน เสร็จแล้วก็ใช้หวีเล็กในการมาช่วยเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ขอบผมที่มันดูหนาเราก็เก็บให้มันบางลงให้มันนวลขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยผมด้านบนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการเอาความยาวออกนะครับ ให้เราเล็มปลายผมให้มันบางนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้หวียกขึ้นนะครับ ค่อยๆเล็มปลายผมนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ซอยอะไรมากมายนะครับ หัวลูกค้าค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ เพราะว่าใส่แว็กมานะครับ เราแค่สับให้มันบางลงนิดหน่อยนะครับ ไล่เก็บนะเป็นแถวๆไปอย่างเงี้ย ซอยเป็นแถวๆไปนะครับ อย่าไปซอยย้ำจนเกินไปนะครับ เราพยายามเล็มที่ปลายผมนะครับนะยกขึ้นแล้วก็เล็มปลายผมเนี่ย ผมจะได้พลิ้วนะครับ แต่ถ้าเราซอยถึงโคนนะครับ อ่า มันก็จะชี้ มันดูไม่สวยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเป่าทำความสะอาดเนี่ยฮะ นิดเดียวนะครับ การซอยหรือว่าการทำงานตามสั่งนะครับ มันง่ายนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขาไม่ได้ต้องการเอาออกมากมายนะครับ ก่อนที่จะจบงานนะครับ ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดนิดนิดหน่อยนะครับ ตรงไหนที่เราดูแล้วว่ามันยังไม่นวลหรือว่ายังไม่กลมกลืนนะก็ไล่เก็บให้มันดูนวลดูกลมกลืนที่สุด ท้ายทอยก็จะดูทุยดู slope ดูสวยดูกระชับเลยนะครับ การไล่เก็บเราสังเกตดูว่าเวลาผมใช้หวีนะครับเนี่ยตักแล้วก็ง้างออกมาเนี่ยตักแล้วก็ง้างออกมาแล้วก็ไถนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าตรงไหนที่มันยังไม่กลมกลืนเราถึงทำเราถึงไล่เก็บนะครับ ถ้าตรงไหนมันกลมกลืนหรือว่ามันดูสวยแล้วเราก็ผ่านเราก็เก็บส่วนที่ว่ามันยังไม่กลมกลืนแค่นั้นเองนะครับ การเก็บงานเราสังเกตดูเรามองดูนะครับเช็คงานดูตรงไหนมันสวยแล้วก็ผ่านนะครับ นะครับด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับเก็บให้มันดูนวลดูเนียนที่สุดนะครับตรงไหนที่มันสวยหรือว่ามันเนียนแล้วเราก็พอนะครับ เป็นการทำงานแบบง่ายๆนะครับทรงนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับแค่เราตัดให้มันเป็นกรอบเป็นทรงนะครับไล่เก็บให้มันนวลให้มันดูกระชับดูสวยขึ้นแค่นั้นก็พอนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการที่จะให้มันสั้นอยู่แล้วเราตัดให้มันดูดีนะครับก่อนที่เราจะ จบงานนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ